คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานเนี่ยทำไหมคะ ปริญญาไม่มี
จ้าถึงตอนนั้นแหละแกวะ ไอ้กราวกว้างกราวกว้างไงคือเฮ้ย ปั้นเพื่อแล้วไอ้ต้องมึงบ้าแล้วว่าเพื่อนกราวกว้างกราวกว้าง ไอ้พอถึงตอนนั้นแหละมันให้มันพีกเนี่ยแกมันพีก มันควินนะได้ยินแล้วมันควินนะควินไปถึงหัวรัดดวงเลยอะ
ปริญญาไม่มี ปริญญาไม่มี
แต่มีหวีนะครับ แต่มีสร้อยนะครับ
อ้าวมาในลาวมึง ก็สักเราควัง
ความจริงป้อมไงลองเหมือนแกตัญญากว้างอันนี้ แต่ว่าจองนี้เด็กเล่มาก น่าเกลียด เดี๋ยวอีดามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจองปลิวสักจองแล้วกูหา
เปล่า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 ไม่ได้แรงอกเลย เฮ้ยมันไม่ควินนะมันไม่ควินนะคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ ผมไม่ใช่คนหล่อแต่มีดอนะครับไป
ผมไม่ใช่คนรวยแต่มี